สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล หงส์ลุ้นหนัก เทรนต์นูนเยสชวดซ้อมล่าสุด เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และดาร์วินนูนเยสสองสตาร์ของลิเวอร์พูลไม่ได้ซ้อมล่าสุดกับสโมสรเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ก่อนที่ทีมจะเจอกับวูฟวันเสาร์นี้นะครับ หงส์แดงออกสตาร์ทได้อย่างน่าประทับใจในซีซั่นนี้ด้วยการเก็บไปแล้ว สิบ คะแนน จาก สี่ เกมแรกของฤดูกาลรั้งอันดับ สาม ของตารางพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ โดยทีมเตรียมบุกไปเยือนหมาป่าในวันเสาร์นี้หลังจากเบรกโปรแกรมทีมชาติมานะครับ อย่างไรก็ตามเจเก้นคล็อปต้องลุ้นสภาพความพร้อมของนักเตะในทีม ซึ่งจากรายงานล่าสุดเทรนต์และนูนเยสไม่ได้ลงซ้อมเมื่อล่าสุดกับทีมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ เทรนต์ถูกเปลี่ยนออกจากสนามในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของเกมที่เอาชนะแอสตันวิลล่าก่อนเบรกด้วยทีมชาติด้วยมีปัญหาที่เอ็นร้อยหวายนะครับ แต่เจ้าตัวออกมาบอกว่าไม่ใช่ปัญหาร้ายแรง แต่ก็ถอนตัวออกจากทีมชาติอังกฤษนะครับ ด้านนูนเยสที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ ได้รับบาดเจ็บระหว่างเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอุรุกวัยทำศึกบอลโลกรอบคัดเลือก โดยทางมาเซลโลบิเอลซาเผยเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับ อย่างไรก็ตามโคนาเต้กองหลังกลับมาซ้อมแล้ว ถือว่าเป็นข่าวดีหลังจากที่ทีมจะไม่มีเวอร์จิลฟานไดที่ติดโทษแบนนะครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลล่าสุดนะครับ